ในโลกของภาพยนตร์การต่อสู้กันของรถถังหลักดูจะเป็นเรื่องสุดมันที่หลายๆคนชื่นชอบซึ่งในภาพยนตร์หลายเรื่องไม่ได้มีเพียงแค่รถถังเท่านั้นที่โดดเด่นยานเกราะที่เล็กลงมาเหล่านี้ก็มีความเท่ไม่แพ้กันถึงแม้ว่าความอันตรายของพวกมันอาจจะไม่สู้รถถังแต่กับทหารราบเจ้าพวกนี้ก็คือฝันร้ายดีๆนี่เอง เรื่องราวของเครื่องจักรสงครามในวันนี้เราจะขอพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับยานเกราะต่อต้านทหารราบสุดอันตรายของกองทัพรัสเซีย ยานรบทหารราบ BMP-3 ยานรบทหารราบ BMP-3 ชื่อเต็มๆคือโบวายามาชินาเปโฮตีตีมันเป็นยานรบต่อต้านทหารราบที่พัฒนาต่อมาจากยานรบทหารราบรุ่นก่อนอย่าง BMP 1และ 2 ของกองทัพโซเวียตที่ถูกผลิตขึ้นในราวปี 1966 การออกแบบของยานรบทหารราบ BMP-3 ย้อนกลับไปในอดีตในปลายปี 1970 เดิมทีแล้ว BMP-3 ได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้แทนที่รถถังเบาสะเทินน้ำสะเทินบก PT-76 แต่ในระหว่างการพัฒนานั้นมันได้ถูกเปลี่ยนวัตถุประสงค์ให้เป็นยานรบทหารราบโดยการออกแบบของ BMP-3 สามารถย้อนไปถึงต้นแบบของรถถังเบา Object 685 ที่ติดตั้งปืนขนาด 100 มิลลิเมตร 2A48-1 จากปี 1975 แต่รถต้นแบบคันนี้ไม่ได้ถูกนำเข้าสู่สายการผลิตจำนวนมากแต่แชสซีพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่จากสำนักออกแบบของบลากอนราวอฟถูกใช้สำหรับยานรบทหารราบรุ่นต่อไปใน Object 688 โดย Object 688 ประกอบไปด้วยปืนใหญ่อัตโนมัติชิปูนอฟ 2A42 ขนาด 30 มิลลิเมตรพร้อมปืนกล PKT 7.62 มิลลิเมตรและขีปนาวุธต่อต้านรถถังคู่ 9M113 คอนคลาสที่ติดตั้งอยู่ภายนอกแต่ดูเหมือนว่าภายหลังกองทัพโซเวียตจะได้มีการนำขีปนาวุธคู่นี้ออกไปและในที่สุดพวกเขาก็ได้ผลลัพธ์จากการพัฒนาในช่วงต้นทศวรรษที่ 1980 นั่นก็คือ BMP-3 นั่นเอง ยานรบทหารราบ BMP-3 ออกแบบและผลิตโดยคูกันมาซาโวตและมีบางรุ่นถูกสร้างโดยโรงงานสร้างเครื่องจักรรุสซอฟ BMP-3 เข้าประจำการในกองทัพโซเวียตอย่างเป็นทางการในปี 1987 โดยมันถูกแสดงต่อหน้าสาธารณชนครั้งแรกระหว่างขบวนพาเหรดวันแห่งชัยชนะในปี 1990 และได้รับการตั้งชื่อรหัสจากนาโตเป็น IFV M1990/1 โดยลักษณะจำเพาะของ BMP-3 ยานรบทหารราบคันนี้มีน้ำหนักมวลรวม 18.7 ตัน มีความยาววัดจากหัวถึงท้ายยาว 7.14 เมตร ตัวรถมีความกว้าง 3.2 เมตร สูง 2.4 เมตร ใช้ผู้ปฏิบัติงานจำนวน 3 คน ได้แก่ผู้บัญชาการพลปืนและพลขับภายในยานเกราะสามารถจุทหารเพิ่มเติมได้จำนวน 7 คน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 4 จังหวะ UTD 29M กำลังขับเคลื่อน 500 แรงม้า ระบายความร้อนด้วยของเหลว ช่วงล่างของยานรบเป็นแบบ torsion bar มาพร้อมระบบส่งกำลังแบบ hydro-mechanic 4 speed ระยะปฏิบัติการสูงสุด 600 กิโลเมตร มีความเร็วสูงสุด 72 กิโลเมตรบนถนน 45 กิโลเมตรบนทางวิบาก และ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในน้ำ มาในส่วนของฟังก์ชันการต่อสู้ เริ่มกันที่การป้องกันของยานเกราะ ตัวถังและป้อมปืนของ BMP-3 ทำจากอลูมิเนียมอัลลอยที่มีความแข็งแรงสูง ป้องกันการยิงรอบด้านจากอาวุธขนาดเล็ก โดยป้อมปืนมาพร้อมกับเกราะเหล็กหนาแบบเว้นระยะเหนือบริเวณส่วนโค้งส่วนหน้า ได้รับการป้องกันจากกระสุนปืน 30 มิลลิเมตรที่ระยะ 200 เมตร และนอกเหนือจากการป้องกันแบบแข็งแล้วถังน้ำมันแบบปิดของ BMP-3 ตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าคนขับ ด้านหลังเกราะหน้าโดยตรง ซึ่งมันได้ถูกสร้างขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อใช้เป็นเกราะ มีผลกับหัวรบที่มีรูปทรงเช่นเดียวกับกระสุนปืนใหญ่ ที่สามารถทะลุผ่านเกราะหน้าได้ นอกจากนี้ BMP-3 ยังสามารถสร้างควันได้โดยการใช้วิธีการฉีดเชื้อเพลิง เข้าไปในท่อร่วมไอเสีย มีเครื่องตรวจจับสารเคมี ระบบการกรอง FVU ถังดับเพลิงอัตโนมัติ และเครื่องยิงลูกระเบิดควัน 902V ตูชา 2 81 มิลลิเมตรจำนวน 6 เครื่อง เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน โดยในปัจจุบันนี้ BMP-3 มีการติดตั้งชุดเกราะป้องกันปฏิกิริยาระเบิดที่แตกต่างกันอย่างน้อย 2 ชุด มันให้การป้องกัน BMP-3 จากเครื่องยิงจรวดที่ด้อยกว่าอย่าง RPG-7 หนึ่งในนั้นคือชุดคิด Cactus ERA ซึ่งมีการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร โดยมันสามารถสร้างการสะท้อนกลับของเสียง และจลนศาสตร์เล็กน้อย ที่เกราะที่อยู่ด้านหลังเมื่อเกิดการระเบิดทำให้มั่นใจได้เลยว่าผู้โดยสารภายในจะไม่ได้รับอันตรายจากบล็อก ERA ซึ่ง BMP-3 ยังสามารถติดตั้งแผ่นเกราะด้านข้างเพิ่มเติม ซึ่งสามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะขนาด .50 ในแนวตั้งฉากในระยะประชิดได้ นอกจากนี้มันยังพกพาเชอร์โทรา1 Electro Optical Jammer ระบบรบกวนขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบกึ่งอัตโนมัติ เป็นระบบตอบโต้แบบ soft kill หรือ Passive Counter มาพร้อมกับตัวกำหนดเป้าหมาย และเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ มาในส่วนของอาวุธยุทโธปกรณ์ BMP-3 มันถือเป็นหนึ่งในยานรบทหารราบที่มีการติดตั้งอาวุธหนักที่สุดเท่าที่เคยมีการประจำการมาของรัสเซียในรุ่นดั้งเดิมมันติดตั้งป้อมปืนไรเฟิลความเร็วต่ำภายในติดตั้งปืน 2A70 ขนาด 100 มิลลิเมตรบรรจุกระสุนขนาด 100 มิลลิเมตร 40 นัดซึ่งป้อมปืนนี้สามารถที่จะยิงได้ทั้งกระสุนทั่วไปและขีปนาวุธต่อต้านรถถัง 9M117 Bastion จำนวน 8 ลูกหรือจะใช้งานด้วยปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตรแบบป้อนคู่ 2A72 พร้อมกระสุน 500 นัดให้อัตราการยิง 350 ถึง 400 นัดต่อนาทีมาพร้อมกับปืนกล PKT 7.62 มิลลิเมตรพร้อมกระสุน 2,000 นัดติดตั้งแบบร่วมแกนในป้อมปืนโดยปืนหลักของ BMP-3 สามารถยกระดับได้ตั้งแต่-5 ถึงบวก 60 องศานอกจากนี้ยังมีปืนกลด้านหน้าของรถ 2 กระบอกบรรจุกระสุนกระบอกละ 2,000 นัดซึ่งจากสถิติ BMP-3 สามารถที่จะโจมตีเป้าหมายได้ไกล 5-6 กิโลเมตรด้วยระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังและด้วยกระสุนทั่วไปจากปืน 2A70 มันจะมีระยะโจมตีอยู่ที่ 4 กิโลเมตร ในส่วนของระบบควบคุมการยิงป้อมปืนของ BMP-3 ติดตั้ง Fighting Module 2K23 ประกอบด้วยระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงเซ็นเซอร์ลมระบบรักษาเสถียรภาพเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์อุปกรณ์เล็งหรือนำวิถีของพลปืนและไฟค้นหานอกจากนี้ยังมีตัวเลือกการบรรจุกระสุนอัตโนมัติเพิ่มเติมสำหรับระบบขีปนาวุธโดยในเดือนมิถุนายนปี 2018 กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้ประกาศว่า BMP-3 จะติดตั้งโมดูลการรบ AU 220M ที่ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 57 มิลลิเมตรซึ่งโมดูลดังกล่าวสามารถบรรทุกกระสุนได้ 80 นัดและยิงได้ 80 นัดต่อนาทีรวมทั้งยังมีการติดตั้งระเบิดอากาศระเบิดแรงสูงระเบิดแบบกระจายสะเก็ดกระสุนเจาะเกราะที่แรงขึ้นและอาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังที่มีระยะทำการสูงสุด 14.5 กิโลเมตรซึ่งมันสามารถเจาะทะลุเกราะด้านข้างของรถถังหลักได้ ปัจจุบันถึงแม้ว่า BMP-3 มันจะถือเป็นยานเกราะที่ดูเก่าไปสักหน่อยแต่มันก็ยังคงเป็นตัวเลือกแรกๆของกองทัพรัสเซีย จากบันทึกการใช้งานทั่วโลกยานรบทหารราบ BMP-3 เคยมีประวัติเข้าร่วมมาแล้วหลายสงครามไม่ว่าจะเป็นสงครามเชเชนครั้งที่ 1 สงครามโคโซโวการแทรกแซงในเยเมนและล่าสุดในสงครามรัสเซีย-ยูเครนโดย BMP-3 ถูกสร้างมาทั้งหมดหลายรุ่นรวมๆแล้วน่าจะเกิน 10 รุ่นซึ่งในปัจจุบันนี้ยานรบทหารราบ BMP-3 มันถูกสร้างมาแล้วทั้งสิ้นมากกว่า 2,000 คัน เป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลยจะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ